สวัสดีครับผมบางซุปจากช่องผมรักมอเตอร์ไซค์นะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษของเรานะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ใช่อุปกรณ์ตกแต่งรถโดยตรงนะครับ แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีความจำเป็น ในการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ และก็เป็นจุดหนึ่งที่สามารถเพิ่มความโดดเด่นในการใช้รถของเราได้นะครับในเมื่อเรานำรถของเราไปใช้แล้ว เราใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้ ก็จะเพิ่มความโดดเด่นของเราได้นะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นก็จะเป็นหมวกกันน็อกนะครับ ซึ่งเป็นหมวกกันน็อก ที่ เพื่อนๆรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับยี่ห้อนี้ ยี่ห้อ Arai นะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการคิดและพิจารณาพอสมควรนะครับว่า ผมจะเลือกหมวกกันน็อกยี่ห้อไหนนะครับ ซึ่งผมก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ และเป็นหมวกกันน็อกที่ผมซื้อแพงที่สุดแล้วนะครับ ตั้งแต่ใช้รถมอเตอร์ไซค์มา ปัจจุบันผมก็มี หมวกกันน็อกอยู่4ใบนะครับ รวมใบนี้ด้วย ซึ่งก็ใช้วนเวียนกันไปนะครับ ซึ่งใบนี้เป็นใบล่าสุดที่ผมได้ทำการซื้อมานะครับ ส่วนตัวแล้วผมก็ชอบแบรนด์นี้ อยู่แล้วนะครับ แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าจะซื้อรุ่นไหนลายไหนนะครับ จนกระทั่งผม ได้ ติดตามดูรายการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลกนะครับ ก่อนอื่นผมก็คือผมดูมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลกมาตั้งแต่อยู่มัธยมแล้วนะครับ ตั้งแต่เขาใช้ชื่อว่า World GP นะครับ ดูวันตั้งแต่รุ่น 125 cc 2 จังหวะ 250 cc 2 จังหวะ 500 cc 2 จังหวะนะครับ ตั้งแต่สมัยไมเคิลดูฮาน ช่วงปลายๆของไมเคิลดูฮานนะครับ แล้วก็มาเริ่มเชียร์นักแข่งต่างชาติก็คนแรกที่เริ่มเชียร์ก็เป็น แม็กเบียงยี่นะครับ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนมาเป็นวาเลนติโน รัสซี่ก็เชียร์กันมายาวๆเลยนะครับ ซึ่งผมก็เป็นคนชอบมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็จะติดตามการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์มาตั้งแต่อยู่มัธยมทั้งรายการในประเทศและรายการต่างประเทศนะครับ ซึ่งก็ติดตามมาน่าจะเกิน 20 กว่าปีนะครับ ในการ ติดตามการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ และเหตุผลที่เราได้เลือกหมวกกันน็อกยี่ห้อนี้ก็เพราะว่าเราต้องการหมวกกันน็อกที่มีความปลอดภัยค่อนข้างสูง และก็มีสีสันที่ตรงกับความต้องการของเรานะครับ เราก็เลยต้องการที่จะหาหมวกกันน็อกใบนี้มา เป็นอุปกรณ์เสริมให้กับเจ้า Honda Monkey ของเรานะครับ แนวคิดของเราคือว่าการตกแต่งรถนั้นก็แล้วแต่ความชอบนะครับ เราจะแต่งรถ ใช้งบเท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่งบของแต่ละคนครับผู้เป็นเจ้าของ ส่วนของผมนั้นคันนี้ก็เราจะไม่ได้แต่งให้ ใช้ต้นทุนสูงมากนะครับ แต่เราก็จะ เน้นไปที่อุปกรณ์ต่างๆ ด้วยเช่นหมวกกันน็อกเสื้อผ้ารองเท้าอะไรประมาณนี้ครับ เวลาเราขับรถให้องค์ประกอบมันไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ ส่วนใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่นะครับ ส่วนเราก็ มีความคิดแบบนี้คือว่าอยากจะมีหมวกกันน็อกที่เราชอบที่มีคุณภาพลายที่สวย เราก็เลยใช้ความคิดของเรานั้นคิดและพิจารณาว่าเราจะเลือกหมวกยี่ห้ออะไรดี รุ่นไหนสีอะไรดีครับ ส่วนตัวผมก็ปัจจุบันนี้ก็ดูรายการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลกอยู่นะครับ ซึ่งมีนักแข่งไทยที่ผมเชียร์อยู่แล้วก็มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผมก็มีการเชียร์นักแข่งต่างชาติอยู่ด้วย1คนนะครับ นักแข่งต่างชาติคนนี้ก็จะเป็นลายของ หมวกกันน็อกใบนี้นะครับ ส่วนลายไหน นักแข่งคนไหน เดี๋ยวผมจะแกะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า ผมเลือกหมวกกันน็อกลายไหนเป็นนักแข่งของท่านใดนะครับ แต่เป็นนักแข่งชาวต่างชาตินะครับ ซึ่งผมได้เชียร์มาตั้งแต่เขาแข่งในรุ่น Moto 2 Moto 3 แล้วก็ Moto GP รุ่นใหญ่สุด ตั้งแต่ปัจจุบันนั้นนักแข่งท่านนี้ได้แข่งในรุ่นใหญ่สุดนะครับ แล้วก็เป็นนักแข่งที่มีฝีไม้ พอตัวนะครับ มีความเก่งเฉพาะตัวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปแกะหมวก รุ่นนี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า เป็นรุ่นอะไรสีสันอะไรนะครับ เพื่อ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เผื่อท่านใดมีความสนใจลายนี้ ชอบหมวกกันน็อกแบบนี้ แต่ผมจะไม่รีวิวรายละเอียดมากนะครับ เพราะว่ามีหลายช่องทางอยู่แล้วที่เขารีวิวหมวกอันนี้ค่อนข้างจะละเอียดนะครับ ส่วนผมก็จะให้ดู ว่าทำไมเราถึงได้เลือกหมวกกันน็อกแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นความชอบของเรานะครับ แล้วเราก็จะไปแกะให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ แต่ภาพก็อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ของผมนั้นยังไม่ค่อยมีความพร้อมเท่าไหร่ แต่ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับว่า ผมได้เลือกหมวกกันน็อกอะไรมาใส่นะครับ ซึ่งเป็นหมวกกันน็อกที่ มีราคาสูงที่สุดแล้วตั้งแต่ผมซื้อมานะครับ เพราะผมก็ไม่เคยซื้อหมวกกันน็อก ราคาสูงเท่านี้มาก่อน แต่เป็นเพราะความชอบนะครับ เราก็จะไปแกะให้เพื่อนๆดูนะครับ เรารอลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นสีอะไรนะครับ ถ้าเพื่อนบางคนอาจจะรู้นะครับ ว่าพอเห็นลายแล้วอาจจะรู้เลยว่าอ๋อเป็นของ ลายนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับ นี่นะครับ ออกมาแล้วครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่คือ Arai รุ่น RX 7X นะครับ ซึ่ง เป็นหมวกกันน็อกที่ผมเลือกมา ใช้ในการขับขี่เจ้า Honda Monkey ของเรานะครับ ก็ เป็นหมวกที่ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนตัวผมก็ชอบ แบรนด์นี้อยู่แล้ว แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ซื้อนะครับ เพราะว่าเราปกติแล้วผมไม่ได้ใช้มอเตอร์ไซค์นะครับ จะใช้รถยนต์เป็นหลัก แต่พักหลังนี้ผมเริ่มกลับมาขี่มอเตอร์ไซค์ก็เลย อยากจะหาหมวกกันน็อกที่เราชอบที่สุด ลายที่เราชอบ ที่สุด และสุดท้ายผมก็ มาได้ลายนี้นะครับ ซึ่ง เป็นลายที่นักแข่งที่ผม เชียร์เขาอยู่นะครับ ซึ่งก็มีความสวยงาม นะครับ ส่วนตัวก็ ชอบนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนโชคดีของผมด้วยนะครับ ซึ่งผมได้ ชอบนักแข่งท่านนี้ เชียร์ท่านนี้อยู่ แล้วก็ ลายนี้ ก็เป็นของนักแข่งท่านนี้ และนักแข่งท่านนี้ก็ใช้อยู่ลายเดียวด้วยนะครับ ซึ่งเขาใช้ลายนี้ตลอด ยังไม่ได้เปลี่ยน ลายเลยนะครับ ตั้งแต่เขาเริ่มแข่งขันในรายการ มอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลก ตั้งแต่รุ่น Moto3 Moto2 แล้วก็ล่าสุดเขาได้ขับรุ่น MotoGP อยู่นะครับ เขาก็ใช้หมวกลายนี้ ยังไม่มีลายที่2ลายที่3เลยนะครับ ซึ่งผมก็โชคดีนะครับว่าผมดันชอบลายนี้พอดี เพราะลายนี้ก็ยังไม่มีงาน1ต่อ1นะครับ ซึ่งเราใส่หมวกนี้ยังไงก็เป็นหมวกแท้แน่นอนครับ เพราะลายตัวนี้ยังไม่มีงานก๊อปออกมานะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นความโชคดีของผมครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดพอจะรู้แล้วหรือเปล่าครับว่าเป็นนักแข่งท่านใด นักแข่ง ที่เป็นเจ้าของหมวกลายนี้นะครับ เป็นนักแข่งสัญชาติญี่ปุ่นนะครับ ชื่อของเขาก็คือไอโอกุระนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า ไอโอกุระนี่หน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่คือหมวกที่เป็นลายประจำตัวของเขานะครับ และเขาก็ใช้หมวกลายเนี้ยแข่งขันมาหลายปีนะครับ ไม่มีลายที่2นะครับ แปลกมาก ปกติแล้วนักแข่งโดยทั่วไปแล้วเขาจะมีลายหมวกกันน็อกหลายลายนะครับ ซึ่งโอกุระนี่ก็ยังใช้ลายนี้ลายเดียวอยู่ตั้งแต่เริ่มการแข่งขันในระดับชิงแชมป์โลกนะครับ ซึ่งก็ถือว่าผมก็โชคดีนะครับ ซึ่งผมชอบอากุระแล้วก็ได้ ซื้อหมวกลายนี้มา ซึ่งมันก็ถูกกว่า ลายอื่นที่เขากำลังนิยมกันนะครับ ซึ่งประหยัดเงินไปได้เยอะเลย ซึ่งถือว่าเป็นความโชคดีของผมนะครับ ที่ว่าผมชอบลายนี้อยู่แล้ว ก็เลยทำให้ผมนั้นประหยัดเงิน ไปได้พอสมควรนะครับ เพราะว่าหมวกสเปคเดียวกันลายคนละลายกันก็ราคาต่างกันแล้วนะครับ นี่ครับคือหมวกที่ผม ซื้อมาครับ ก็เพื่อนๆท่านใดก็ ชอบก็ ซื้อหาได้นะครับ อาจจะลงทุนสูงนิดนึงครับ แต่ผมว่ามันมีความจำเป็นนะครับ เราได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ที่เราชอบ ที่เรารักแล้ว ถ้าเราได้แต่งตัวที่เราชอบอีก มันก็ จะเพิ่มความสนุก ความสุขให้เรานั้นขับรถของเรานะครับ ซึ่งผมก็มีความคิดแบบนั้น ถ้าผมได้แต่งรถที่สวยแล้ว เราได้ใช้อุปกรณ์อย่างเช่นหมวกกันน็อก ถุงมือถุงเท้า เสื้อผ้าที่เราชอบ แล้วเราได้ขับรถที่เรารัก มันก็จะทำให้เรานั้นมีความสุขนะครับ นี่นะครับ ผมก็ใช้เวลาหลายปีนะครับ ในการตัดสินใจว่าผมจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกผมไม่ได้ใช้รถรุ่นนี้มา ไม่ได้ใช้มอเตอร์ไซค์มาค่อนข้างจะนานนะครับ ปกติใช้แต่รถยนต์ในการเดินทางนะครับ เพิ่งจะกลับมาใช้มอเตอร์ไซค์ได้ปี2ปีนี้นะครับ ก็เลยอยากจะหาหมวกกันน็อก ที่สวยขับมอเตอร์ไซค์ที่สวยที่เราแต่งนะครับ ซึ่งก็เราก็มาตอบโจทย์ตัวนี้ครับ ภาพอาจจะมองยากนิดนึงนะครับ เพราะผมก็พูดตรงๆผมอุปกรณ์ยังไม่ค่อยครบ ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆที่รับชม นะครับว่า หมวก รุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรที่ผมเลือกมาครับ ซึ่งหมวกรุ่นนี้ก็มี หลายท่านรีวิวไปแล้วนะครับ ในช่องทางของ YouTube นะครับ เพื่อนๆสนใจรายละเอียดตรงนั้นก็ รบกวนไปดูตรงนั้นได้นะครับ ส่วนผมก็จะบอกแค่เหตุผลทำไมผมถึงได้ซื้อหมวกกันน็อก รุ่นนี้สีนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับก็เป็นหลักๆก็คือความชอบแล้วก็ ความปลอดภัยนะครับ ซึ่งผมก็ลองใส่ไปแล้วสักพักนะครับ ก็โอเคครับ เราชอบ และหมวกนี้ผมซื้อมามือหนึ่งนะครับ ก็ตัดสินใจคือเบิกใหม่ไปเลย นะครับ เพราะเราก็ไม่ได้ใช้คนที่เปลี่ยนหมวกกันน็อกบ่อยอยู่แล้วนะครับ ซื้อมาก็ใช้นานๆและผมก็เลือกลายที่ผมชอบที่สุดแล้ว ก็รอลุ้นต่อไปว่าโอกุระนั้นเขาจะมีลายที่2ลายที่3ต่อมาหรือเปล่านะครับ ส่วนจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ต้องดูอีกทีนึงนะครับ ว่าเรามีความจำเป็นขนาดไหนที่ต้องซื้อใบที่2นะครับ และลายที่ออกมาใหม่นั้นจะมีความสวยงามมากแค่ไหน แต่โอกุระก็เป็นนักแข่งที่แปลกครับ ขี่รถแข่งขันมาหลายปีครับ แต่ยังมีแค่ หมวกกันน็อกแค่ลายเดียวนะครับ ต่างจากนักแข่งญี่ปุ่นท่านอื่นๆครับ ที่จะมีลายออกมาหลายๆลายนะครับ แต่ก็เป็นข้อดีครับทำให้ผมนั้นตัดสินใจได้ง่ายครับ เพราะมันมีแค่ลายเดียว เราก็เลยเลือกง่ายครับ ไม่ต้องไปลังเลว่าจะเอาลาย1ลาย2ลาย3ลายกรณีที่มีหลายๆลายนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ท่านใดชอบขับรถก็ลองหาหมวกที่สวยยี่ห้อไหนก็ได้ครับที่เราคิดว่ามันสวยเหมาะกับเราก็นำมาขี่กับรถที่เราชอบกับรถที่เรารัก ผมว่ามันก็มีความสุขทำให้เราอยากจะขับรถของเรานะครับ ส่วนอันนี้ผมก็ซื้อมาได้พักหนึ่งแล้วแต่ผมก็ซื้อ อุปกรณ์ตกแต่งมานิดหน่อย คือว่าผมอยากจะเปลี่ยนชิวหน้าให้มันเป็นชิวประหลอดนะครับ เพื่อ เวลาขับรถแล้ว ผมไม่ชอบให้ใครมองเห็นหน้ามากนักนะครับ ไม่กล้าสบตาคนอื่นนะครับ ก็อยากจะให้มันทึบๆหน่อยๆก็เลย เลือกชิวมานะครับ เดี๋ยวให้ดูครับชิวว่าชิวที่ผมเลือกมานั้นเป็นชิวแบบไหนนะครับ นี่ครับชิวที่ผมเลือกมา ผมเลือกชิวประหลอดนะครับ ก็เป็นชิวแท้นะครับ นี่จะเป็นรุ่นของเขานะครับ ก็ผมก็หาทางในกลุ่มมานะครับ ก็ราคาค่อนข้างสูง ส่วนตัวแล้วผมว่าหมวก โอกุระนี้ถ้าใส่ชิวสโมกเนี่ยจะดูสวยมากเลยนะครับ แต่ส่วนตัวผมอยากได้อะไรที่มันดู โดดเด่นหน่อย ก็เลยเลือกเป็นชิวประหลอดนะครับ สีทองออกแดงๆนิดๆ เพราะผมมองว่าชิวประหลอดนี่เวลาเรา ใส่แล้วขี่ในท้องถนนนั้น เวลาเราเจอทางร่วมทางแยกนะครับ มันทำให้เพื่อนร่วมทางนั้น มองเห็น รถมองเห็นเราได้ง่ายขึ้นนะครับ มันก็เพิ่มความปลอดภัย ในการใช้รถใช้ถนนได้พอสมควรนะครับ ก็เลยเลือกเป็นชิวประหลอดเพื่อเพิ่มความโดดเด่น นะครับเพื่อเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับ ก็สุดท้ายก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่มา แกะหมวกให้เพื่อนๆดูนะเฉยๆนะครับ ว่าผมซื้อหมวกนี้มาเพราะอะไรนะครับ ก็สรุปสั้นๆก็คือว่าผมเชียร์นักแข่งต่างชาติอยู่ท่านหนึ่งก็คือไคโอกุระ แล้วเขาก็ใช้ หมวกลายนี้อยู่ยี่ห้อนี้อยู่ แล้วผมก็มีความคิดได้ว่าถ้าผมจะไปดูรถแข่งที่ บุรีรัมย์ผมอาจจะเอาใบเนี้ยไปให้เขาเซ็นนะครับ ถ้ามีความสามารถก็ ผมจะไปให้เขาเซ็นให้ เพราะผมก็เชียร์นักแข่งต่างชาติอยู่แล้วแค่ท่านเดียวนะปัจจุบันนี้ ส่วนนักแข่งไทยเราก็เชียร์อยู่แล้วปกติ แต่นักแข่งไทยของเรานั้น เขาจะไม่มีหมวกที่เป็นเอกลักษณ์ตายตัวนะครับเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยเราก็เลยไม่รู้จะซื้อหมวกตัวไหนดีนะครับ ส่วนนักแข่งต่างชาติผมอย่างอากุระนี่เขาใช้หมวกลายนี้มาหลายปีนะครับไม่เปลี่ยนเลยนะครับ ก็เลยทำให้ผมตัดสินใจได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะไปติดตั้งชิวตัวนี้ให้ได้ดูนะครับ ว่า ติดตั้งไปแล้วเป็นยังไงนะครับ แต่ขั้นตอนติดตั้งผมขอข้ามไปนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยใส่เดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไปนะครับ งั้นเดี๋ยวผมมาติดตั้งแล้วก็จะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราได้ทำการเปลี่ยนชิวหน้า เดิมนะครับ จากชิวใสเป็นชิวประหลอด ก็ จะทำให้รูปร่างหน้าตาของเจ้าหมวกใบนี้ก็เปลี่ยนไปพอสมควรนะครับ มันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ จะออกสีทองออกแดงๆนิดหน่อยนะครับ ซึ่งเหตุผลที่เราเลือกเป็นชิวประหลอด เพราะว่าเราต้องการเพิ่มความโดดเด่นในการใช้งานนะครับ เพราะว่าความคิดส่วนตัวของผมนั้น เวลาเราขับรถผ่านทาง ร่วมทางแยกอะไรประมาณนี้ ถ้าหมวกกันน็อกเรามันมีความโดดเด่น เช่นเราใส่ชิวประหลอดนั้น มันจะทำให้เพื่อนร่วมทางที่ใช้รถใช้ถนนนั้น มองเห็นเราได้ง่ายนะครับ เพราะว่ามันจะสะดุดตาครับ และก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนได้ระดับหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนั้นผมว่าหมวกใบนี้ถ้าใส่ชิวสโมกหรือชิวดำนั้นก็จะเหมาะสมมากที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะดู ดีนะครับ แต่อย่างที่บอกครับ มันจะไม่ค่อยโดดเด่นเวลาใช้งานบนท้องถนน เราต้องการให้มันเป็นสีประหลอดมันจะได้มีความโดดเด่นและเอาสะดุดตาเพื่อนร่วมทางนะครับ เวลาเจอทางร่วมทางแยกหรือกรณีรถย้อนศรนี้ เขาจะได้เห็นเรานะครับ ได้ง่ายขึ้นจะได้มีความระมัดระวังว่ามีรถวิ่งมานะครับ ก็เป็นเหตุผลหลักๆนะครับในการเปลี่ยนชิว ประหลอดนะครับ แล้วก็ไม่อยากให้ใครมองเห็นหน้าตาผมด้วยนะครับ เวลาเราใช้ นะครับ ก็อยากจะ ดูให้มันเป็นส่วนตัวนิดนึงนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนออกมาก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนชิวผมก็เลือกเป็นชิวแท้เลยนะครับ ชิวแท้ก็ราคาสูงหน่อยนะครับ ก็แต่ก็ได้ใช้งานนานยาวๆนะครับ ส่วนชิวประหลอดข้อเสียมันก็มีนะครับ ชิวประหลอดมันก็จะมีอายุการใช้งานของมันนะครับ ถึงเวลาหนึ่งมันก็จะมีการลอกการร่อนออกมาบ้าง แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นนะครับ เราซื้อมาใช้งาน ถ้าเกิดมันลอกมันร่อน มันเป็นเยอะเราก็เปลี่ยนใหม่แค่นั้นนะครับ ส่วนหมวกใบนี้ผมก็ซื้อมาเน้นใช้งานนะครับ ไม่ได้ซื้อมา เก็บสะสมนะครับ เพราะเป็นหมวกทั่วไปไม่ใช่หมวก limited อะไรนะครับ ก็เป็นข้อดีของ หมวกใบนี้นะครับ ที่เราซื้อมาในราคาที่ว่าไม่สูงมากถ้าเทียบกับ ลายอื่นที่เป็นที่นิยมนะครับ หมวกสเปคเดียวกันแต่ลายต่างกันนี่ก็ราคาต่างกันพอสมควรนะครับ ซึ่งผมก็โชคดีตรงที่ว่าผมชอบลายนี้พอดีนะครับ คือเป็นนักแข่งที่ผมตามเชียร์อยู่ด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ ติดตามช่องผมรักมอเตอร์ไซค์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ